ครับเคนน็อคดาวน์ครับอ่าก็ทำการอัปเดตบ้านให้ลูกค้าชมนะครับ หลังนี้ขนาดหกคูณหกเมตรทรงปั้นหยานะครับ ก็ทำสีเป็นรอบที่สองนะครับอ่ารอบนี้รอบที่สองนะครับ ก็ เริ่มจะสวยขึ้นมาแล้วนะครับ หลังนี้อ่า ก็เดี๋ยววันนี้จะทำรอบที่สามนะครับ แล้วก็จะลงพื้นนะครับ ผม อ่านี่หกคูณหกเมตรหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนอนใหญ่นะครับ หลังนี้ ของลูกค้า แม่สายเชียงรายนะครับ นี่หลังนี้ สวยๆเลยครับ มีประตูหลังด้วยเผื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัวนะครับ ประตูหน้าต่างแตงโม เสร็จแล้วเราก็จะตีกระจก แล้วก็เดินระบบไฟให้ทั้งหลังเลยนะครับ ช่างเรากำลังทำการไล่รูปเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ เตรียมตัวที่จะลงรอบที่สามนะครับ ลงเป็นเงานะครับ รอบนี้ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า นะครับ เคน็อคดาวน์กำแพงเพชรนะครับ โอเคครับฝากด้วยครับ